นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไม่แชมป์ให้มันรู้ไป สื่อเผย แมนซิตี้เทงบไม่อั้นเพิ่มหลายพันล้านรอเสริมหลังจบบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มีรายงานว่าบอร์ดบริหารของแมนซิตี้กำลังจะเพิ่มงบเสริมทีมลุ้นแชมป์ทุกรายการให้อีกหลายพันล้านในช่วงหลังจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Sun Sport สื่อกีฬาชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานว่าบอร์ดบริหารแมนซิตี้กำลังจะไฟเขียวเพิ่มงบเสริมทัพให้เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือคนเก่งของทีมใช้งานในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวหลังจบศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นี้ ตลาดซัมเมอร์ที่กำลังจะปิดตัวลงในครั้งนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เสริมทัพไปกว่า สี่ ราย ประกอบไปด้วยเออร์ลิงฮาแลนด์ คาเวนฟิลิป สเตฟาน ออเตกา โรเมโน และเซอร์กิโอ โกเมส ซึ่งใช้เงินไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ ล้านปอนด์หรือ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ขณะเดียวกันที่สามารถขายนักเตะออกจากทีมได้มาถึง สิบเอ็ด ราย โดยเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านปอนด์หรือราวๆ หกจุดเก้า พันล้านบาท อย่างไรก็ตาม บอร์ดบริหารของทัพเรือใบสีฟ้าก็ยังเห็นถึงความสำคัญในการเสริมทีมเพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ และจะเพิ่มงบประมาณให้อีก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่จุดห้า พันล้านบาท ในการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลารั้งอยู่ในอันดับสองของตาราง มี สิบ คะแนนด้วยผลงานชนะ สาม และเสมอ หนึ่ง ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลอยู่ สอง คะแนนด้วยกัน เรามารอดูกันต่อไปว่าการเสริมทัพของเราจะมีใครมาเพิ่มเติมและแข็งแกร่งหรือน่ากลัวขนาดไหน ติดตามต่อไปนะเรือใบสีฟ้า อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน